หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหว กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา เรื่องธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยคุณครู sirinan Dounjantuk ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยา ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกาย ธรรมชาติของการเคลื่อนไหวร่างกายของคนเราแบ่งออกได้2รูปแบบที่สำคัญได้แก่ 1. รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน 2. รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างง่าย ความหมายของการเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกายหมายถึงการเปลี่ยนที่ การไม่อยู่นิ่งของร่างกายหรือการเปลี่ยนตำแหน่งของร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น จากการนั่งไปสู่การยืนหรือนอน หรือจากการเดินไปสู่การวิ่งหรือกระโดด รูปแบบการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวัน 1. การนั่ง การเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันที่นักเรียนจะต้องฝึกฝนให้มีท่าทางที่ถูกต้อง และมีความสง่างามอยู่เสมอ มีดังนี้ ต้องนั่งหลังตรง ไม่ห่อไหล่ โดยให้หลังชิดกับพนักพิงเก้าอี้มากที่สุด 2. การยืน ท่าการยืนที่ถูกต้องจะต้องยืนให้แนวของศีรษะ ไหล่ สะโพก และส้นเท้าตรงอยู่ในแนวเดียวกัน ไม่ยืนหลังค่อมหรือยืนแอ่นไปด้านหน้า 3. การเดิน ในขณะที่เดินจะต้องเดินหลังตรง ศีรษะตั้งตรงและมองไปข้างหน้า ไม่เดินลากส้นเท้า และแกว่งแขนกางออกไปด้านข้างมากจนเกินไป 4. การก้มเก็บสิ่งของ การเก็บสิ่งของที่พื้นในระดับต่ำกว่าเอว จะต้องย่อตัวลงแล้วเก็บสิ่งของ ไม่ควรโน้มตัวลงไปเก็บโดยทันที เพราะอาจทำให้เกิดอาการเจ็บหลังได้ 5. การยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมาก ไม่ควรยกเพียงลำพัง ควรให้เพื่อนๆ หรือผู้ใหญ่มาช่วยยก ซึ่งหากนักเรียนจะช่วยกันยก ควรเริ่มจากการที่ทุกคนก้าวเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหน้า ให้ชิดกับสิ่งของที่จะยก ค่อยๆย่อเข่าลงและอยู่ในท่าคุกเข่า ใช้มือทั้งสองข้างยกสิ่งของขึ้นให้ชิดกับลำตัวให้มากที่สุด แล้วค่อยๆลุกขึ้น โดยใช้แรงดันจากกำลังขา ไม่ควรใช้วิธีการแอ่นตัวไปข้างหลังเพื่อยกสิ่งของ เพราะจะทำให้เกิดอาการเจ็บหลังได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะจ๊ะ หนูๆ